มารู้ขั้นตอนของการจัดฟัน แล้วก็วิธีปฏิบัติในการที่จะทำให้การจัดฟันเนี่ยเสร็จเร็วในคลิปนี้ครับ ขั้นที่1นะครับในการจัดฟันเนี่ยเราเรียกว่าขั้นปรับระดับ ขั้นนี้นะครับจะเป็นการปรับระดับตัวฟันที่ซ้อนเกแล้วก็สูงต่ำไม่เท่ากันนะครับทำให้ฟันเนี่ยเรียงตัวอยู่ในระดับที่เรียบแล้วก็เสมอกันมากขึ้น ขั้นตอนนี้อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ 6-8 เดือนนะครับ ช่วงที่2นะครับจะเป็น step ของการเคลื่อนฟันนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการเคลื่อนฟันเพื่อที่จะปิดช่องที่เกิดจากการถอนฟันนะครับ แล้วก็จะมีการเรียงตัวให้ฟันเนี่ยเริ่มสบกันได้ดีขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่เราเรียกว่าเป็นการกดฟันหน้านะครับ ก็คือเป็นการเคลื่อนฟันหน้าเนี่ยนะครับเข้าไปปิดช่องที่เหลือทั้งหมดนะครับ จะไม่มีช่องที่เหลือระหว่างซี่ฟันหน้ากับฟันเคี้ยว ในระยะนี้นะครับจะใช้เวลาประมาณ 6-8 เดือน ขั้นตอนที่4นะครับเป็นขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการ ปิดช่องที่เหลือทั้งหมด แล้วก็เรียงระดับฟันให้เรียบ ที่สุดนะครับ แล้วก็ทำให้ฟันเนี่ยสบลงในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ 4-6 เดือน และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เรียกว่าขั้นตอนของการคงสภาพฟันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือหลังจากที่เราจัดฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ คนไข้ก็ต้องใส่เครื่องมือที่เรียกว่า retainer นะครับในการคงสภาพฟันที่จัดฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วให้อยู่ในสภาพเดิมตลอดไป เพราะฉะนั้นนะครับวิธีปฏิบัติตัวเพื่อให้การจัดฟันเนี่ย สำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือเมื่อ มีเครื่องมือหลุดนะครับจำเป็นที่จะต้องรีบไปพบกับคุณหมอเพื่อติดเครื่องมือโดยด่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้เครื่องมือหลุดเนี่ยการจัดฟันเนี่ยจะหยุดชะงักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบกลับไปติดเครื่องมือที่หลุด จะทำให้การรักษาเนี่ยต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็วนะครับ ข้อที่2นะครับซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมากก็คือ จะต้องไปพบกับคุณหมอทุกเดือนตามที่คุณหมอนัดนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราขาดเป็นนานเนี่ยก็จะทำให้การรักษาเนี่ยหยุดชะงักไปเช่นเดียวกันนะครับ ฟันก็จะไม่เคลื่อนทำให้การรักษาช้าลงไปอีก แล้วก็ข้อ3นะครับการจัดฟันเนี่ยไม่ได้เหมือนกับการที่เราเป็นศิลปินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะรู้สึกว่าอยากไปจัดก็ไปจัด จะยังไม่ไปจัดก็หยุดก่อน อันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าบางคนนะครับจัดฟันไป 6 7 8 ปีเนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะครับ สาเหตุก็คือ เกิดอารมณ์เบื่อนะครับ แล้วก็ไปจัดฟันได้แค่ปีเดียวแล้วก็หยุดไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดหยุดไปเป็นปีเนี่ยคุณหมอก็จะเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่าสภาพฟันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพที่สามารถที่จะจัดได้ หรือเครื่องมืออาจจะหลุดไปหลายตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำเป็นอารมณ์ศิลปินนะครับ ถ้าเกิดเราตัดสินใจจัดฟันแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นข้อสรุปว่าขั้นตอนของการจัดฟันเนี่ยมีอะไรบ้าง เพื่อที่จะทำให้ทุกคนนะครับได้รู้วิธีปฏิบัติตัวในการที่จะทำให้เราจัดฟันได้เสร็จเร็ว แล้วก็ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมากนัก แล้วก็ ทำให้เราจัดฟันได้สวย แล้วก็จบครบตามระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็พบกับ Yimsuay Channel แล้วก็หมอเคนได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe ช่อง Yimsuay Channel ของเรานะครับ สวัสดีครับ